สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อตัว MySQL นะครับด้วย Python ก็เป็น EP ที่ 2 นะครับ หลังจากที่สอนติดตั้งไปนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ตัว sql นะครับของ XAMPP นะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะเชื่อมต่อกันยังไงนะครับโอเค อันดับแรกนะเดี๋ยวเราเปิดตัวเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะอยู่ด้านในได C นะครับ หรือว่าไดที่เราติดตั้งไปนะครับโฟลเดอร์ของ XAMPP กดเข้ามานะครับ มันจะเป็น XAMPP นะครับ Control ตัวนี้อยู่ด้านล่างหน่อยนะครับ ก็เปิดขึ้นมานะครับหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับของ XAMPP ก็ start 2 ตัวนะครับ start 2 ตัวนะครับ เมื่อเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ กด admin นะครับปึ๊บ มันจะเด้งเข้าหน้านี้ขึ้นมานะครับทีนี้เรามาเลื่อนหาตรง php myadmin นะครับ กดเปิดขึ้นมา ก็เรามาเข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างนะครับ จัดการข้อมูลของเราโอเค ทีนี้เดี๋ยวมา อันนี้ก็เปิดทิ้งไว้นะครับผมโอเค อันนี้ก็เดี๋ยวใช้คอมตัวเองเป็นเครื่องจำลองก่อน เดี๋ยวใน EP ลึกๆถัดไปนะครับ ก็จะสามารถไปวางระบบเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ เดี๋ยวสอนวางระบบอีกทีหนึ่งนะครับโอเค ก็เดี๋ยวสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเนาะ เอาไว้เขียนโค้ด mysql ใช้ PyCharm ในการเขียนนะครับ วันนี้ก็จะสอนเชื่อมต่อก่อนนะว่าเราเชื่อมต่อสำเร็จเชื่อมต่อสำเร็จเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสอนเป็นถัดๆไปเป็นหัวข้อไปเรื่อยๆนะครับโอเค วิธีการใช้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นตัว library นะครับของกลุ่มคอร์สสอนนะฮะก็จะเป็นตัว library ที่ปรับแต่งเพื่อที่ให้มันใช้งานได้ง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ในกลุ่มก็จะเป็นมือใหม่นะครับส่วนใหญ่ ดังนั้นตัวนี้ก็เลยจะเป็นโค้ดที่สั้นนะฮะ แล้วก็เน้นใส่พวกพารามิเตอร์ซะส่วนใหญ่นะครับ โอเค อ่ะ อันดับแรกนะก็ from ตัว ESTDYSOGOODS เข้ามานะครับ private อ๋อ โอเค ตัวนี้ต้องไปอัปเกรดกันนะครับ ต้องไปอัปเกรดก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเกรดนะฮะ ก็ไปเข้าไปในเว็บก็ได้นะครับ แต่นี้ผมมีโหลดไว้อยู่แล้ว อัปเกรดเป็นตัว 1 นะครับ เวอร์ชัน1 0.0 0.0.1.0 นะครับ ก็เดี๋ยวติดตั้ง ต้องใช้เป็นเวอร์ชันนี้ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้งานฟังก์ชันนี้ได้นะครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยเดี๋ยวรอให้มันโหลดข้อมูลเข้าอ่ะ ก็ dot นะครับ .sql แล้วก็ import edsg mysql นะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ผมก็จะตั้งชื่อว่า sql นะครับ เท่ากับ edsg sql แล้วก็วงเล็บเปิดปิด ตัวนี้จะรับค่ามาทั้งหมด 3 ค่าคือ host นะครับ ก็คือว่าหรือว่าหมายเลข IP หรือว่าตำแหน่งเซิร์ฟเวอร์ของเรานะฮะ แล้วก็2จะเป็น username นะครับ แล้วก็ password ในการล็อกอินเข้าสู่ MySQL ของเรานะครับ อันนี้ก็สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะง่ายเนาะ อันนี้ก็ host เท่ากับ localhost ตอนนี้เราใช้เป็นตัวจำลองนะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ IP ก็จะเป็น 127.0.0.1 นะครับแต่ว่าเราใช้ศัพท์นี้ง่ายสุดนะฮะ localhost แล้วก็ user นะครับ ของใครของมันนะ EP ติดตั้งสอนวิธีการสร้างไว้แล้วนะฮะ ใครที่แปลงนะครับ แปลงก็เอาก๊อปตัวนั้นมาใส่นะครับโอเค แล้วก็นำมาใส่ในนี้ host user แล้วก็ password นะครับทีนี้เนี่ยจริงๆใช้แค่นี้ก็ได้นะครับ ก็รันผ่านแล้วนะครับ สามารถเขียนโค้ดลำดับถัดไปได้เลย แต่ว่าทีนี้แนะนำว่าให้มีตัวหนึ่งเข้ามาเชื่อมนะครับ เพื่อที่จะเช็คว่ามันเชื่อมสำเร็จหรือไม่นะ เช็คเท่ากับ sql .edsg ใช้เป็นตัว connect นะครับ connect mysql ใช้เป็นตัวนี้นะ โอเค แล้วก็ใช้เป็น if นะครับ if check ไม่เท่ากับนะไม่เท่ากับตัวนี้ก็คือเป็นเท็จนะครับ ถ้าไม่เป็นเท็จก็คือเชื่อมต่อสำเร็จนะฮะ login โอเคแล้วกัน แต่ถ้าเกิด else else ก็ can not log in แล้วกัน ก็ลองรันดูนะครับ โอเค อันนี้ก็เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่รหัสผ่านผิดอะไรเงี้ยนะครับ หรือ host ผิดอะไรก็ตามนะครับ มันก็จะส่งค่ามาออกมาว่าเป็นเท็จนะครับ ก็คือมันก็จะ else โอเค ทีนี้เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวสอนคำสั่งง่ายๆก่อนสักหนึ่งอัน ก็คือการอ่าน Database นะครับ ที่อยู่ด้านในของ My PHP MyAdmin ของเรานะครับ ก็คือจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ซ้ายมือสุดของเรานะครับ อันนี้ก็คือเป็น Database นะครับที่เรามีอยู่ ก็จะ get ออกมานะครับ วิธีการใช้คำสั่งในการ get ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็ง่ายๆ อย่างเช่น my data my data เท่ากับนะครับ sql.edsg get database นะครับ ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นที่ต้องใส่พารามิเตอร์อะไรนะครับ ก็แค่นี้เองนะก็จะอ่านออกมานะครับ ก็ปริ้นออกมาได้เลยนะครับ print my data ข้อมูลที่จะได้รับนะครับ ก็จะเป็น list นะครับ แล้วก็ด้านในนี้จะเป็น string นะครับผม ถ้าเกิดใครเคยเรียนเกี่ยวกับ MySQL เนี่ย ข้อมูลส่งมาจะเป็น tuple นะฮะ ก็คือจะเป็นวงเล็บแล้วก็ข้อมูลภายใน แต่นี้ผมจัดการให้เรียบร้อยแล้ว คือพร้อมใช้งาน ก็คือเป็น list นะครับ เป็นพ่วงออกมา คือข้อมูลมันเยอะก็เลยเก็บไว้ใน list ให้ แล้วก็ถ้าเกิดจะเรียกใช้งานก็เป็นลำดับไปเลยนะครับ เป็น index 0 1 2 3 4 5 6 อะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ข้อมูลชุดข้อมูลนี้เป็น string ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เป็น list ถ้าเกิดอยากเข้าถึงข้อมูลก็ใช้เป็น for I in ก็ได้นะครับ for I in แล้วก็ print ถ้าเกิดต้องการไปจัดเก็บอะไรเนาะ ก็แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เรา ปึ๊บ เรียงออกมานะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็วิธีการเชื่อมต่อเบื้องต้นนะครับ ที่เราต้องรู้เลยนะครับในลำดับถัดไปสิ่งที่เราต้องสร้างก็คือสำคัญเลยก็คือแพ็คนี้นะครับ ที่เราต้องทำส่วนที่เหลือก็เขียนโค้ดปกติทั่วไปง่ายๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ